แน่นอนดีด้วย
กรแม่งจับโกหกไม่ได้กรกับพี่วงอ่ะสองคนที่แบบอืม
เอาจริงๆนะกูจับได้ถ้าเล่นต่อหน้ากูอะ ยังไงก็ยังไงกูก็แพ้ แม่งยิ้มง่ายไอ้สัตว์ ต้องตีเนียนเป็นคนโวยวาย นั่นน่ะได้ชัวร์ แต่ยากว่ะ ต้องเล่นแบบนิ่งจริงๆ เชี่ย
เหลืองตาย
ทำไมเร็วจังอ่ะ
โอ้
แต่ไม่เห็นว่าใคร
เจอที่ไหนจะเน็ต
เอายากแล้ว
อะไรนะ
เจอที่ห้องไฟกำลังจะไปทำ
เจอที่
quest
ไปห้องไฟเหรอ
ห้องอีเล็กอะห้องอีเล็กอะ
เมื่อกี้อยู่ห้อง
เออเออเออ
อยู่ห้องกลางอะ
แต่แต่ไม่แต่ไม่เห็นคนทำนะคือเห็นคอขาดแล้วน่าจะเป็นเวรกรรมที่เคยทำไว้แหละ
ทำพี่เคยทำอะไร
เอาให้สาแก่ใจ
ชอบชอบ หนูเพิ่งออกมาจากห้อง
แล้วเดินเดินสวนใครบ้างไหมอะพี่
ห้อง navigation
อืมของหนูอยู่กับพี่
ไม่สวนกับใครเลยคือมาพี่พี่จะวิ่งมาทำ quest ที่ห้องไฟแล้วพี่ก็เห็นเห็นศพมันนอนอยู่มุมห้อง
อ่า
ตอนแรกหนูอยู่ห้องแอดมินอ่ะหนูทำ quest ต่อ ไฟแล้วหนูก็ มาที่ห้องออกซิเจนอ่ะแล้วก็มาเจอพี่วงคือ
มีใคร มีใครมีข้อมูลบ้างไหม
ไม่มีไม่มีผมอยู่ห้องโอ
ไม่มีหนูไม่เจอใครเลยพี่หนูไม่สวนใครเลย
ทู อยู่กำลังกดขยะอยู่
อืม
อยู่ห้องกลาง
อืม skip ก็ได้วะไม่รู้อ่ะไม่เห็นจริงๆเห็นแต่
เชี่ยยาก ยากยากยาก
โอเค
ศพ
พี่วงหรือเปล่ายาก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 เนี่ย
พี่บอกว่ายากเว้ยพี่กำลังกดกูกำลังกดถังขยะอยู่เลยฮะ
ยังปั่นเลยอะ
โอ้สุดๆไปเลย รู้สึกเป็นน้ำป๊อปสูงนะ ไอหวานเป็นย้ำไอหวานเป็นผมดูกล้องอยู่แม่งปาดคอต่อหน้ากล้องเลย
อ้าว อะไรอ่ะ
ไอหวานเป็น
หวานมีอะไรแก้ตัวเปล่า
ไอหวานเป็นกูดูกล้องอยู่แม่งปาดคอต่อหน้าเลย
มีอะไรแก
ปาดคอใครวิ่ง
ปาดคอจันเนต
พี่วงอยู่ห้องอะไร
กล้องวงจรปิด
ป๊อปอยู่ห้องอะไร
อยู่ห้องตรงกลางอ่ะตรงกลางข้างล่างอ่ะ
ไอหวานปาดคออาจารย์เนตตรงห้องพยาบาล
อยู่ upper engine
หวาน
แม่งแล้วก็แม่งมุดท่อโชว์กูด้วยโผล่มาตรงห้อง
หวานอยู่ห้องอะไร
upper engine
กล้องแล้วก็มึงจะไล่ฟันกู
ไม่รู้ เออดีดี
ไปเลยไอหวานไอคนชั่ว มึงนั่นแหละ
โหไม่เคยไม่เคยไปถึงไม่เคยไปถึงฝันเลย
แหมว่า พูดพูดเรานะ
คือคือพี่อ่ะกำลังจะวิ่งหนีมันไปกด
อืม
emergency เว้ยเหี้ยแม่ง
วิ่งตาม
ปาดกูเลยอ่ะ แม่งวิ่งตามอ่ะ
ตุ๊กเลย
วิ่งตามอะ
พี่เนทต้องตุ๊ก
รู้อ่ะดูแล้วแบบรู้แน่นอนว่าพี่เนยวิ่งไปกดอีเม